ปัดผักให้นะ
สวัสดีครับทุกคนไอพัดเลย
นี่เด้
เอาเลย
ไปเข้าไป
เอาไฟลุกไว้
แล้วแต่เจ้าแล้ว
โอ้นี่ใส่แล้วนี่ไอ้ปรุงแล้วแหละโอ้ตัวนี้
ปรุงแล้วเออ นั่นซอสผัดอยู่หั่นน่ะ
เห็นค่ะ เห็นค่ะ
เปิดไฟแห้งใส่บึ้มเดียวเลย
ต้องทะลวงหน่อยเนาะ
แม่นปึ๊บ
ไปดูว่าเราทำอะไรในครัว FC
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาเอาน้ำปะ
น้ำอยู่บ่น้ำอยู่ในอันนี้แล้ว
นี่ไว้
นั่นแหละส่ง
ใส่ใส่พร้อมกันเลย
ใส่ความกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคอยหน่อย
เด้อเด้อ
เดี๋ยวเด้อ FC ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ดัช Channel นะ FC เดี๋ยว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 เขาทีทำอะไรกัน
อืม
เอาคิดดู อยู่ห่างสักร้อยเมตร
ปึ๊บ
โอ้เจ้ากล้าอาจหารขนาดนี้เลยบอเบียร์
หืม
ฮะเดี๋ยวนี้
โอ้
เออ เอา
โอ้เรียนมาเด้อ
เอาละได้แล้วบาดนี้
เอา
ไปเลย
เอาคอยจะยืนอยู่ห่าง
คือมือสั่น
แห้งหมดแล้ว
ๆเอามือสั่นจะสั่นสิว้าวโอ้ยพ่อขึ้นเลย โอ้
ไม่เห็นโดนอะย่าน
ย หมดกันมุกแป๊ก
อ่า
โอ้โหหมด ไหนจะโชว์ไฟลุก
ไฟลุกแวบเดียว
ไฟอย่างวะ
ไม่อัน ผักมันหลายโพด
บอสมันต้องเป็นน้ำ
เนี่ย
ฮะ
มันต้องปรุง
มันต้องใส่น้ำ
มันต้องเป็นอะไร
ต้องเป็นน้ำ
มันเกี่ยวกันด้วยป่ะเอาเอากระเด็นเอาเอามันก็มีน้ำแล้วเด้ ไม่มีน้ำได้ไงน่ะ
เออ ไปพอแล้ว เดี๋ยว
มันจะสุกอืมเอา
เหนียว อืม
โอ้ยอ้วนผัดกับข้าว
ปึ๊บนี่
FC เอ้ย โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เบียร์ไม่มีไฟใช่ FC เบียร์ไม่มีไฟ
อืม บอย่าน
อือ
เพราะว่าเมื่อคืนมันไปใช้ไฟเยอะแล้ว มันเลยไม่มีไฟ
ย่าน
นี่ไปยกเลย เสร็จแล้ว นี่
นะฮะนะฮะ
ไม่มีไฟ
ปึ๊บ
บอย่านบอมันบ่แม่นน้ำมันต้องเป็นน้ำ
ฮะ ฮะ มันเกี่ยวกับน้ำด้วยวะ
แม่นไม่เคยแบบน้ำไหมซะแต่แบบนี้ยังไม่เคย
ฮะ ไปไปไปกินข้าวกินข้าวไปวันนี้กินข้าวต้ม วันนี้ถึงขั้นขนาดจอดน้ำข้าวต้ม
อ้าววะ
อืมอ่ะ
มีข้าวต้ม
กินข้าวต้ม
อ้าวตักเลย
อ่ะกินข้าวต้ม
ตักเลยตักเลย
อ้าวพี่นกมาแต่เช้า
พี่นกมาแล้วไปแล้ว
พี่นกไปแล้ว
เขาไปแล้ว
เข้าป่าแล้ว เดี๋ยวเขาจะเก็บ สวน
เก็บไหมเนี่ย
เก็บมะขามหวาน
อ๋อเอาแล้ว
อืมนี่เขาจะเก็บมะขามหวาน นี่วันนี้กินข้าวกัน
นี่กิน
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ต้องหยอดน้ำข้าวต้มเพราะเมื่อคืน เบียร์มันหนัก FC
หนักเลยจ้ะ
นะ
บ่ได้หนักเลย
เบียร์มันหนักก็ต้องหยอดน้ำข้าวต้ม
เสียดาย บ่มีของ
โอ้คือหลายเลยเอ้ย
กินโลด เดี๋ยวก็หมด เพราะข้าวมันบาน
โอ้เขากำลังหลายเลยนี่ยังโอ้นี่ยำกุ้ง
แห้ง
ยำกุ้งแห้ง
โอ้มันนี่กินแบบเหมือนแบบเพิ่งออกมาจากพับไหม
ก็เพิ่งออกมาจากผับไง
อืม
ไปเที่ยวผับกลับมา
ไปเที่ยวผับกลับมาเมื่อคืนนี้
อืม
ก็เลยต้องกินข้าวต้ม
ต้มมันก็ถวยไงนะวะ
อืม
เออก็ถวยหน่อย
เอา ให้ตามตัว
โอ้ยืมบ่ใหญ่ปานนั้น
อ่ะ
ปึ๊บ
ไป มา FC ทุกท่านนะ วันนี้พี่เพชรทำนะคะ ใช่หนูรับออเดอร์อย่างเดียวนะคะ มากินข้าวกันเด้อวันเนี้ยนะ
นี่กินข้าวด้วยกันนะครับทุกคน
กินข้าวเด้อนะคะ
ข้าวต้มไหม
ข้าวต้มต้มข้าวต้ม อันนี้ผักอะไรรู้ไหมนี่แซ่บเด้อจะบอกให้
พรุ่งนี้มีอะไรบ้างพรุ่งนี้อะ
ฮะ
พรุ่งนี้งานวันเกิดไหมพี่ชวนคนไว้เยอะอยู่เลยพี่นะ
ก็มีหมูกระทะหมูย่างอืมโอ้ย ชวนเขาก็จะมากับค่อยบอ
ไปซื้อเมื่อไหร่มื้ออื่นป่ะ
นะ อะไรนะ
ไม่ซื้อวันไหนอะพรุ่งนี้
ซื้อวันเนี้ยแหละ
ซื้อหยัง
ซื้อกับข้าว
กับข้าวเลย
ซื้อหมูกระทะซื้อไว้วันนี้เนาะหมักหมูไว้
อืมทำเองป่ะ
ทำเหมือนวันอะเออ
ซื้อเขาเหรอเป็นชุดยังไงก็มานั่งย่างบ่ต้องมาเฮ็ดเอง
อืม
มันได้น้อย ซื้อหมูที่หนูซื้อเหมือนวันนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วก็มาหมัก มันได้กินเยอะๆ ซื้อเป็นโลน่ะแพง
อืม
กินได้น้อย อืม
นี่
ม่อนโอเคทุกคน
เริ่มไหมพี่เดียว
มากินด้วยกันนะครับเนี่ยตอนเช้าเราวันนี้ มาเด้อ
ไปไม่ได้ใส่.